ปัญหาคือ มัน delay 3 วิ มันเลยหลุด ผมเลยตัดเอา timer ออก ไม่ต้อง delay ให้วิ่งไปชนเซนเซอร์เลย มัน delay 3ช่วงจังหวะ delay มันเตลิดเซนเซอร์ไปแล้ว
อ๋อเข้าใจแล้วอาจารย์
คำสั่งไม่มี delay นะครับ เริ่มใหม่ครับ จริงๆซอฟต์แวร์ไม่มีปัญหาปัญหาที่ delay เราไม่น่าตั้งเวลาเลย เอาใหม่ครับ ผมไม่น่าตั้ง
เอ้ย
input 1นะครับ โอเคได้แล้วนะ ผมจะขออนุญาตไปต่อนะครับได้แล้ว คือวิธีการจริงๆไม่ได้มีปัญหากับพวกเรามีปัญหากับ delay ผมตัดบรรทัด delay ทิ้งนะครับไม่ต้องมี delay มัน delay ปุ๊บ3 วิมันเลยเตลิดเซนเซอร์มันเช็คได้สถานะจาก0เป็น1ปุ๊บเนี่ยมันก็หลุด ผมเอา delay ทิ้ง ขอหลอดไฟติดด้วยเลยก็แล้วกันเนาะ หลอดไฟขอเป็น M out M out 1เท่ากับ1หลอดไฟติดนะครับ แล้วถ้ามัน detect ได้นะครับขอให้ M out 1มีค่าเท่ากับ0แล้วก็ move P2 ทีนี้ตำแหน่งนี้ผมจะให้เป็น P2 นะครับเมื่อกี้ซอฟต์แวร์ไม่มีปัญหา มีปัญหากับ delay อุตส่าห์เปลี่ยนเครื่อง2เครื่อง รู้ปัญหาแล้ว ผมไม่น่าตั้ง delay เลย อันนี้ ขออนุญาตเอาโต๊ะเลื่อนออกไปนะครับขออนุญาตเอาโต๊ะไปวางก่อน ขอปิดหมดนะครับโต๊ะคือบล็อก ไปวางชิ้นงานก่อนนะครับ เอาเป็น10เลยครับเร็วดี
ทำได้ไหม ทำไม่ได้นะ
ขอจัดการกับโต๊ะแป๊บหนึ่งนะครับ ขอไซส์โต๊ะใหญ่ๆกว่านี้หน่อยนะครับ ขออนุญาตเข้าไปเอาไซส์ของโต๊ะ ขออนุญาตปรับไซส์โต๊ะให้มันใหญ่ๆครับ100ไม่น่าจะพอ ขอไปสัก300ใหญ่ๆไหม300 x กับ y 300ความสูงสัก150
เคยเห็นแล้ว
ความสูงสัก180โอเค180สูงเท่ากับอันนี้ไหมขออนุญาตถอยนะครับ ขออนุญาตถอยกล่อง ขอเปลี่ยนสีกล่อง
ฮัลโหลค่ะ
โอเค
พี่ พี่ตีกลับเลยก็ได้ค่ะเหลือ89 บาทถ้าหนูไม่ได้ใช้แล้ว เอามาส่งของ
น่าจะสูงพอๆกับสายพานเลยเนาะ
ค่ะ นี่สั่งมาส่งให้ตีของกลับด้วย พี่ตีกลับไปเลยค่ะหนูไม่ได้ใช้แล้ว กูสั่งของส่งให้ตีของกลับ ไม่กูสั่งไปตั้งแต่เดือนที่แล้วนู่นน่ะ แต่กูแบบแต่กูมีของใช้แล้วอะ มันเพิ่งมาส่งอ่ะน้ำขิงมันส่งมาจากจีนใช่ไหมฉันเลยบอกตีของกลับไปเลยค่ะ
180ดีกว่า
ผ่านด่านไม่ได้เลยผ่านตม น่ะแก้ม แก้ม
โอเคได้นะครับ ต่อไปหลอดไฟ
อุ้ยหน้าสด หน้าสดกูก็เลิศอยู่เนี่ย
จะได้แล้วครับ ผมเสร็จแล้วนะ เมื่อมันหยุดตำแหน่งนี้ อันนี้คือตำแหน่ง P2 นะครับ ผมจะให้ไปหยุดในตำแหน่ง P2 นะครับ ในตำแหน่ง P2 ขออนุญาต P1 อยู่ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ก็ตำแหน่ง P2 ผมจะสร้างตำแหน่ง P2 ครับ โดยการ สอนตำแหน่งลงมานะครับ Join Mode
เยอะไหมฮะ
โอเค ผมเล็งเป้านะ เมื่อผมเล็งเป้าเสร็จแล้ว ผมก็จะเปลี่ยนโหมดเป็น X Y Z โหมดเพื่อลง Z ลงโอ้ ไม่ได้ชนว่ะ จอยลงไม่ได้
ไม่รู้เปรียบสวยแม่ใจ เนี่ย
Z ลงไม่ได้ ท่านี้ Z ลงไม่ได้ เอาแล้วงานเข้าผมใกล้เกินกว่า ชนอะไรวะ
ถ้าลงแข่ง
กดยังไงวะ เออ
ชนอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันโทรมาถามแล้วนะ พัสดุของท่านยินยอมได้ยินยอมให้ปฏิเสธท่านได้ยินยอมเองหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย แต่กูกดเป็นอยู่แล้วแต่กูกด1กด2อ่ะ กูพูดกด1อยู่ไหนนะแล้วมันก็ถามมันก็วางสายกูไปไออีเนี่ย
โอเคครับ น่าจะได้แล้ว นี่ตำแหน่ง P2 ผมนะครับ นี่คือตำแหน่ง P2 เมื่อผมได้ตำแหน่ง P2 เสร็จแล้ว ผมก็คลิก current position เรียบร้อย speed เร็วไปนิดนึง P2 เสร็จแล้ว ต่อไป P3 ผมจะมาวางไว้ตำแหน่งข้างๆนี้นะครับ ขออนุญาต ใช้ A เลย A1 มาวางไว้ตำแหน่งนี้ P3 current position ผมได้ตำแหน่ง P1 อยู่ตรงนี้ ตำแหน่ง P2 คือตอนหยิบ ตำแหน่ง P3 ตอนปล่อย ทีนี้ผมเมื่อได้ตำแหน่งแล้วผมก็จะมาเขียนคำสั่งนะครับ move P1 move P2 ต่อไปก็เป็น move P3 ตอน move P2 เนี่ยครับ move P2 เสร็จก็ต้องกลับไป P1 move P1 กลับ P1 นะครับ ตอน move P2 เนี่ย ให้อยู่เหนือชิ้นงานสัก 60 มิลลิเมตร
ดูนี่ดูนี่
สัก 40 ก็ได้ ลบ 40 มิลลิเมตรก็แล้วกัน
ไม่อ่านเข้าใจอย่าง นี่อะไร
จะเห็นชัดไหมเนาะ 40 สัก
ดูเฉย
50 ไหม เดี๋ยวมองไม่เห็น อยู่เหนือชิ้นงาน 40 เป็น 50 มิลลิเมตร แล้วก็ MVS เลื่อนลงไปหยิบตรงๆ ที่ตำแหน่ง P2 แล้วก็ delay 1 วิ กลับไปยัง P1 นะครับ พอไปถึงตำแหน่ง P1 เสร็จ ไปอยู่เหนือตำแหน่งชิ้นงานที่จะวาง ขอสักอยู่เหนือตำแหน่งชิ้นงานที่จะวาง 50 มิลลิเมตรเหมือนเดิม แล้วก็เคลื่อนที่ตรงๆลงไปหยิบออกไปวาง ที่ตำแหน่ง P3 ด้วยคำสั่ง MVS นะครับ แล้วก็ delay สัก1วิ delay 1วิ แล้วก็กลับไปยังตำแหน่ง P1 เพื่อ รอทำงานในขั้นตอนถัดไป ขออนุญาต renumber ก่อนจะอธิบายให้ฟังนะครับ ทีละบรรทัด เรามาทำความเข้าใจแต่ละบรรทัดเงื่อนไขนะครับ เริ่มต้นเลย robot ผมให้ speed ด้วยความเร็ว 10 นะครับเปอร์เซ็นต์ของ controller เริ่มต้นสตาร์ทเริ่มต้นที่ตำแหน่ง P1 คือตำแหน่งนี้ตำแหน่ง P1 นะครับ อันนี้คือ P1 นะ ขออนุญาตเขียนชัดๆวันจันทร์หน้าขึ้นโปรแกรม RT Toolbox เลยนะครับ เนื้อหาวันนี้สุดท้ายแล้ว ไปซ้อมมาเอา
อืม
ในตำแหน่ง P2
ติดเขาแล้ว แล้ว
ตำแหน่ง P2
อาจารย์บอกว่า
จริงๆไม่ได้เป็นที่โปรแกรมนะเขียนครั้งแรกมีปัญหาที่ timer ที่ผมตั้ง ผมไม่น่าตั้ง timer เลย หาตั้งนาน
โปรแกรมยังไงล่ะ
โอเค ตำแหน่ง P1 คือตรงนี้นะครับ move ไปยังตำแหน่ง P1 move เสร็จก็จะมีคำสั่ง m out 0 บิต m out ที่ 0 บิตที่ 0 นะครับ input ที่ m output ที่ 0 มีค่าเท่ากับ 1 m out นี่คือสายพานนะครับ m out 0 นี่คือสายพาน มีค่าเท่ากับ 1 สายพานก็ขับชิ้นงานตื้นมาเลยนะครับ รอเลย แล้วก็ m out 1 m out 1 เท่ากับ 1 m out 1 คือหลอดไฟเนาะ
ทำอะไร
ผมให้หลอดไฟติดเลยครับ ทีนี้มาเช็คเงื่อนไขบรรทัดที่ 14 ครับว่า ถ้า m in 1 มีค่าเท่ากับ 1 input ตัวนี้คือเซนเซอร์ครับ ตอนนี้เรามี input เดียว input ก็คือเซนเซอร์เพื่อ detect ชิ้นงานนะครับ m in 1 มีค่าเท่ากับ 1 ตอนโดยปกติแล้วสถานะเซนเซอร์จะมีค่าเท่ากับ 0 นะ ถ้าเมื่อมีชิ้นงานวิ่งมา detect ตรงเนี้ย ลำแสงเลเซอร์ตัวนี้จะเปลี่ยนสถานะเป็น 1 เมื่อเปลี่ยนเป็น 1 ปุ๊บ then m out 1 คือตัวเนี้ย m out 1 ตัวเนี้ยนะครับ จะมีค่าเท่ากับ 0 ทันที ตัวนี้ก็คือสายพานต้องหยุด ถ้าเซ็นเซอร์เช็คเจอชิ้นงานความหมายนะครับ สายพานต้องหยุด ถ้าไม่เจอก็ใช้วน loop บรรทัดที่ 11 เรื่อยๆ บรรทัดที่ 11 คือบรรทัดนี้ วน loop ไปเรื่อยๆ แล้ว ถ้าเจอถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขนะครับ ถ้าชิ้นงาน detect เจอ แล้วสั่งสายพานหยุด M out 1 เท่ากับ 0 M out 1 ก็คือหลอดไฟ หลอดไฟต้องดับ แล้วก็ robot ก็จะ move ไปที่ P2 ลบ50 ไปหยุดอยู่เหนือชิ้นงาน ตัวนี้ 50มิลลิเมตร 50เซน50มิลลิเมตร นะครับ ตัวนี้คือลบ50 อยู่เหนือชิ้นงาน พร้อมที่จะหยิบลงไป แล้วก็ MVS เคลื่อนลงไปหยิบตรงๆครับ หยิบตรงๆที่ตำแหน่ง P2 แล้วหน่วงเวลา 1 วิ แล้วก็ move กลับคืนมาที่ P1 นะครับ แล้วก็ move ไปต่อที่ P3 50มิลลิเมตรก็คือตัวนี้อยู่เหนือชิ้นงาน 50 จุดตรงนี้เนาะ 50มิลลิเมตร อยู่เหนือ 50มิลลิเมตร แล้วก็ เลื่อนลงไปตำแหน่ง P3 นะครับ แล้วก็delay 1วิแล้วกลับไป P1 โอเค ระหว่างนี้ผมขออนุญาตให้หยุดก่อน เดี๋ยวมองไม่ทัน ก่อนที่จะเลื่อนลงไปวางนี่ขอให้delay ก่อน เพื่อให้เห็นภาพ ถ้างั้นมันจะไม่เห็น 1 วิ ตอนปล่อยก็ขออนุญาต delay 1วิ
ใช่นะ
delay 1วิทุกครั้ง
มันคือค่าตอบสนองหรือว่า
ก่อนที่จะหยิบและก่อนที่จะปล่อยนะครับ
อะไรหอช้านะ
ตอนนี้ต้องหยุด ขออนุญาตหยุดนะครับ มันจะมองไม่เห็น Renumber โอเคไป เดี๋ยวจะลอง run ดูครับ นี่ผมจะขออนุญาต reset work cell reset work cell ทำตามเลยนะครับ ถ้าใครทัน <laughs> เงื่อนไขพวกนี้
ถ้าแบบนี้ขับรถเชื่อน้องมันรู้คือได้ไง
ได้เนาะ โปรแกรมนี้ใคร พิมพ์ตามทันไหมครับจะขยายให้พิมพ์ตาม
แล้วก็ตรวจ
ให้ลอกให้ลอก
เช่นโค้ด
ไม่มีอะไรซับซ้อนเป็น programming ที่ง่ายๆทำทีละบรรทัดผมอธิบายทีละบรรทัดชัดเจนเนาะ ไปทำบ่อยๆคำสั่งพวกนี้ อยู่บนจินตนาการอยู่บนประสบการณ์ในการทำงานนะครับล้วนๆ
อืม
เดี๋ยวก็รวบพวกเรื่องคำสั่งต่างๆนี้จะป้อนไปทีละคำสั่งสองคำสั่งไปเรื่อยๆครับ
อยู่ อยู่ในจินตนาการ
เฮ้ยลืมคำสั่ง
จินตนาการคือ
h code s open นี่ว่า
ไปไหนไม่รู้หมดละไม่มี
ตอนนี้ต้องหยิบเนาะ
ไม่มีเหมือนกันค่ะ
ตอนนี้หยิบครับ MES P2 เนี่ย ต้อง h code ครับ closed h code 1ครับหยิบชิ้นงาน ส่วนตำแหน่ง P3 เนี่ยปล่อยชิ้นงานครับ S open 1ครับ Ctrl A ลืมไม่มีใครทักผมเลย เวลาผมเขียนอะไรทักผมด้วยผมลืม มันลืมกันได้หรอกเด็ก อธิบายอีกรอบนึง เริ่มต้นเลย speed อยากให้เห็นภาพ robot ด้วยจะได้เห็นภาพ ตำแหน่งเริ่มต้น OVRD speed ความเร็วของมอเตอร์ของไอ้ robot วิ่งด้วยความเร็ว 10% ของ controller ครับ move ตำแหน่ง P1 ก็คือตัวนี้ตำแหน่ง P1 เนาะ แล้วก็ M out 0เท่ากับ 1 ก็คือสายพานหมุนติ้วติ้วติ้วขับชิ้นงานมาเลยครับแล้วก็ M out 1เท่ากับ 1 หลอดไฟติดด้วยมาเช็คเงื่อนไขว่าถ้า M in 1เท่ากับ 1 ก็คือเซนเซอร์ตรวจเช็คเจอชิ้นงานครับ มีค่าเท่ากับ 1 จะเจอชิ้นงานจะมีเปลี่ยนเป็น 1 ครับ then M out 0เท่ากับ 0 ก็คือสายพานตัวนี้ต้องหยุด สั่งให้เป็น 0 ครับหยุด else ถ้าไม่เป็นจริงก็ให้วนลูปไปเรื่อยๆจนกว่าจะเป็นจริง เมื่อเป็นจริงแล้วก็ให้ M out 1เท่ากับ 0 ด้วยหลอดไฟดับด้วยครับหลอดไฟหลอดนี้ดับ แล้วเมื่อเป็นตามเงื่อนไขเสร็จ robot ก็จะ move ไปยังตำแหน่ง P2 50 อยู่เหนือชิ้นงานตรงนี้ 50 มิลลิเมตร นะครับ มาหยุดอยู่เหนือชิ้นงาน 50 มิลลิเมตร แล้วก็หน่วงเวลา 1 วิแล้วก็เลื่อนลงไปตรงๆไปยังตำแหน่ง P2 ครับแล้วไปหยิบก็คือ S code 1 หยิบชิ้นงาน แล้วก็ delay 1 วิแล้วก็กลับที่ตำแหน่ง P1 กลับขึ้นมาตำแหน่ง P1 นะครับแล้วก็ move ไปยังตำแหน่ง P3 ตำแหน่ง P3 ก็ประมาณนี้นะครับ 50 มิลลิเมตรอยู่เหนือชิ้นงาน 50 มิลลิเมตรหยุดตึ๊ก 1 วินาทีแล้วก็เคลื่อนลงไปตรงๆไปยังตำแหน่ง P3 นะครับตรงๆแล้วก็ S open คือปล่อยชิ้นงานแล้วก็หน่วงเวลา 1 วิแล้วก็กลับมาที่ตำแหน่ง P1 เพื่อรอรับชิ้นงานถัดไป เงื่อนไขประมาณนี้นะแต่ละบรรทัดอธิบายชัดเจนนะครับต่อไปผมจะ reset work cell ครับ reset work cell ชิ้นงานกลับไปยังตำแหน่งเริ่มต้นพวกคุณมี 6 ชิ้นนะแดง 3 น้ำเงิน 3 นะครับ แล้วก็ เมื่อ reset work cell เสร็จเราต้องไปลากสายเซนเซอร์ให้มันนะครับ input มันจะหลุด อย่างอื่นไม่หลุดครับ หลุดเฉพาะ in sensor input ไปที่ objects ไปที่ robot ไปที่ input ของ robot ครับ input ของ robot แล้วก็เลื่อนหาเซนเซอร์ครับ ไปที่เซนเซอร์ output ไปที่ output sensor ลาก sensor out red มาใส่ใน m in 1 ใช่ไหม m in 1 m in 1 ครับ เราเลือกใช้ m in 1 m in 1 เซนเซอร์ตอนนี้เชื่อมต่อที่ m in 1 ครับ m in 1 red sensor เชื่อมต่อกันแล้ว แล้วก็ลอง compile link compile link ไม่มี error ครับ start นั่งดูผลงานครับ หยุด หยิบ โยก นี่คือ automation ครับ ปล่อย กลับที่เดิม จบ โอเคไหม 20 คะแนนแลบปฏิบัติไปซ้อมมา 6 ชิ้น ไม่มี delay นะ เมื่อกี้มันพลาดเพราะผมใส่ delay ผมหาแม่งอุตส่าห์เปลี่ยนเครื่อง 2 เครื่องไปเช็คดู อ๋อ รีเลย์3วิสัญญาณมันต็อกตอนรีเลย์แล้วมันหน่วงเวลา 3 วิแล้วมันหลุด เซนเซอร์มันหลุด ไม่ต้องมีรีเลย์ ตัดรีเลย์ทิ้ง ในวิดีโอมีรีเลย์นะ แต่แม่งเสือกทัน <laughs> ใน YouTube ลืม ตอนนี้ไม่มีรีเลย์ครับ คือตอนรีเลย์ผมไม่ได้สร้างเงื่อนไข อยากรู้ว่ามันขับสายพานหยุดสายพานได้ไหมเฉยๆครับ ตัดรีเลย์ทิ้ง ไม่ต้องเอารีเลย์ รีเลย์ทำให้เซ็นเซอร์เราหลุด รีเลย์มาจับช่วงก่อนหยิบก่อนปล่อยครับ ถ้าเริ่มต้นใหม่ครับ ก็ไปที่ edit reset work cell reset work cell มันจะกลับไปที่เดิมนะครับ ที่เดิมเราต้องไปดึงสัญญาณมาครับ ไปที่ Model Explorer ไปที่ Input ของ robot นะ แล้วก็เลื่อนหาเซนเซอร์ เลื่อนหาเซนเซอร์ color ครับ ตรง Output แล้วก็ลากตรง Red Sensor ไปหาสัญญาณ บิต 1 ที่เราเขียนโปรแกรมไว้นะครับ บิต 1 คือ Input 1 ครับ M in 1 เราเขียน M in อะไรก็ไปเลือกลากหาเซนเซอร์อันนั้นนะ มีเยอะมากเลยนะครับเนี่ย เห็นไหม มีเท่าไหร่ robot ตัวนี้รุ่นนี้มีทั้งหมด 255 input 255 output โอเคไหมคือ 256 นั่นแหละ บิตแรกคือ 0 บิตสุดท้ายคือ 255 ทั้งหมด 25 256 IO โคตรเยอะ ส่วน S code S open มีแค่ 4 IO โอเคนะ ตอนสร้างโปรเจกต์อ่ะตอนนี้เราสร้างโปรเจกต์ S code 1 ก็ต้องใช้คำสั่ง S code 1 ลองดูครับ
กินไก่ไหม
เสร็จแล้วก็ compile
เพื่อนซื้อไก่มาตอนเย็นเมื่อวาน
start
กูมีไก่
ไม่มี delay หยุดทันครับ ถ้ามี delay หยุด
ป้างแบ่งกูอาจจะแบ่งให้มึง
หยิบ ยก ปล่อย
กินนะ
นี่คือ 1 ชิ้น พวกคุณทำเพิ่มอีก 5 ชิ้น
ไก่ อบเชฟ
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์เปลี่ยนโจทย์นิดหนึ่งวันสอบ
ไก่อบเชฟพึก
เปิดวิชาการสื่อสาร
ไหนวะ
เดี๋ยวมาเปลี่ยนโจทย์ในห้อง
อยู่โลตัสไง
ต้องวัดใจว่าใครจะเข้าใจไม่เข้าใจ 20 คะแนนแรกสอบปฏิบัติ พร้อม kick off หลังปีใหม่ โอเคเนาะ ก็คือว่าไปเที่ยวสนุกปีใหม่แล้วลืมโค้ดปุ๊บมาเจอสอบ มันดีสำหรับผม สนุกสนุกเพลินจนลืมว่าเอ้ยมันทำไงวะเนาะแล้วก็เจอสอบเลย รอบแรกไม่ผ่านแล้วจะเก่งเองรอบสอง
อาจารย์ทำไมทำร้ายนักศึกษาอย่างนี้วะ
จากประสบการณ์ที่ผมเคยสอนมาหลายรุ่นนะครับ วิชา robot เนี่ย วันที่จะสอบ มันจะพร้อมทันที มันจะรู้เรื่องทันที วันนี้ยังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก ไปซ้อมมาวิดีโอมีดูย้อนหลังได้
ฮ่าฮ่าฮ่า
สำหรับวันนี้มีอะไรสงสัยไหมครับ อาจารย์ป้อมเช็คชื่อยัง
เชิญแล้วค่ะ
งั้นวันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ อาจารย์คะโน้ตบุ๊กหนู
ครับ
โปรแกรมของหนูอ่ะ